สวัสดีครับ ผมช่างเทพนะครับผม วันนี้ก็มีโอกาสทำคลิปมานำเสนอทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับ คลิปนี้เป็นมินิไบค์คู่แฝดนะครับ เป็นล้อขอบเจ็ดนิ้วนะครับผม เป็นรุ่นท็อปนะครับ เดี๋ยวมาดูทีละคันนะครับผม คันนี้เป็นเบาะสองตอนนะครับ เป็นเบาะสองตอนแล้วก็ เป็นเครื่องยนต์ หกจุดห้า แรงนะครับ สตาร์ทได้สองระบบ เบรกหน้านะครับผม เป็นเบรกหน้าหลังนะครับ เป็นดิสเบรก แล้วก็ จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือมีกล่องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ คันนี้ลูกค้าต้องการเบาะสองตอนนะครับ เอาเป็นแฮนด์ทรงสูงนะครับ ปั๊มบนซ้ายขวานะครับผม ระบบเบรกเป็นเบรกน้ำมันเช่นเคยนะครับ พักเท้าสองตำแหน่งนะครับผม ถาดวางแบตเตอรี่นะครับ เครื่องยนต์ หกจุดห้า แรง กุญแจสตาร์ท เป็นเครื่องยนต์ยี่ห้อที่คุ้นเคยนะครับผม เป็นเครื่องเดิมนะครับ ไม่ได้ถอดชุดกาวนาออก เนี่ยนะครับ คันนี้กระทะล้อสีดำนะครับ ขับนิ่งครับผม ขับนิ่งมาก แรงครับผม ส่วนอีกคันก็ เป็นกระทะล้อสีแดงนะครับ ล้อขนาดเดียวกัน ลูกค้าอยากจะได้กระบอกโช้คหน้าเป็นสีเหลืองนะครับ ก็ทำสีให้นะครับ แฮนด์ทรงสูงเช่นกันนะครับผม ปั๊มบนซ้ายขวา เพราะว่าเป็นระบบเบรกหน้าและหลังนะครับ เครื่องยนต์ตัวเดียวกันครับ สตาร์ทสองระบบ พักเท้าสองตำแหน่งเช่นกันนะครับ เบาะยาวครับผม ตอนเดียวนะครับ แล้วก็กล่องเก็บสัมภาระด้านท้ายเช่นกันนะครับผม เนี่ยนะฮะ ท่อไอเสียก็เป็นปลาย เอ ที วี เช่นเดิมนะครับผม พร้อมทั้ง พันด้วยผ้าพันท่อนะครับ ที่เพิ่มเติมก็คือจะมีสปริงรั้งนะครับผม ครอบชุดคลัตช์นะครับ แล้วก็ ชุดคลัตช์ก็ยังเป็นคลัตช์แรงเหวี่ยง อยู่เหมือนเดิมนะครับ เบรกหน้านะฮะ ส่งสองคันเลยครับผม เจ้าคันแฝดคันนี้สองคันนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ ในส่วนของราคานะครับสำหรับรุ่นนี้ก็คือราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ เบาะยาวลูกค้าอยู่กบินทร์บุรีนะครับ แล้วก็เบาะสองตอนลูกค้าอยู่นนทบุรีนะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของช่างเทพนะครับผม สำหรับ minibike สามารถสั่งได้ตลอดนะครับ ในส่วนของราคาแต่ละรุ่น หลังๆมาก็จะแจ้งไว้ในคลิปนะครับผม ถ้าท่านดูจนจบจบคลิปท่านก็จะทราบราคานะครับ ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่ติดตามรับชมคลิปและก็กดติดตามช่องของช่างเทพนะครับผม สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ